สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lounge Volley นะครับ ก็มาตามกันต่อกับเรื่องของวอลเลย์บอลลีกเกาหลีนะครับ ที่นักกีฬาไทยของเราก็เดินทางไปร่วมรับตัวนะฮะในโควต้าไทรเอาท์กีฬาโควต้าเอเชียนะฮะในการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะ ซึ่งก็มีนักกีฬาไปร่วมคัดตัวเนี่ยไปร่วมคัดเลือกทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนด้วยกัน นักกีฬาไทยก็อย่างที่บอกแหละมีไปทั้งหมด หก คนด้วยกัน แล้วก็มีนักกีฬาไทยที่มีชื่ออยู่ในทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกทั้งหมด สาม คนด้วยกันเนาะก็วันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันที่สโมสรจะมีการรับตัวนักกีฬานะ ซึ่งการคัดเลือกตัวนักกีฬาของเกาหลีมันก็จะไม่เหมือนที่อื่นนั่นแหละนะ แล้วก็จะสโมสรจะเป็นคนเลือกนะครับ ดูจากผลงานในการฝึกซ้อม ดูจากอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้การไปคัดเลือกไปไปทดสอบร่างกายไปเทสร่างกายเนี่ยมันมีผลต่อการเลือกของทีมหรือเปล่า ในมุมมองส่วนตัวเพราะผมรู้สึกว่าการเลือกตัวนักกีฬาเนี่ยจริงๆทีมเขาก็คงเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละ เออเล็งไว้ตั้งแต่แรกแล้วบอกเฮ้ยว่าอยากได้ใครแต่อ่ะบางทีพอไปถึงแล้วเนี่ยอาจจะตัดสินใจในเรื่องของลูกสูงหรือว่าฝีมือในการฝึกซ้อมอะไรมันอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแหละแต่จริงๆผมมองน่าจะเลือกไปแล้วเห็นจากรายชื่อที่ทางโคเขาประกาศออกมาเนี่ย ยี่สิบเก้า คนเนี่ยน่าจะพอเห็นเค้าลางแล้วแหละว่าใครน่าจะพอสโมสรไหนน่าจะพอได้เลือกทีมไหนได้บ้างแล้วก็มันมีแต่ละทีมมันมีสิทธิ์ในการเลือกก่อนเลือกหลังด้วยนะเพราะฉะนั้นแต่ทีมเขาก็เลยอาจจะมีในใจไว้ก่อนอยู่แล้วโดยนักกีฬาทั้งหกคนของเรานะครับที่เดินทางไปร่วมคัดเลือกตัวในครั้งนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วยณัฐริชาใจแสนนะครับชิตพรกำลังมากทิชากรบุญเลิศจรัสพรบรรดาศักดิ์แก้วกัลยากุลธนาแล้วก็จิรพานาผุดหนองนะครับผมโดยที่อย่างที่เรานำเสนอกันไปเมื่อครั้งก่อนนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยที่มีนักกีฬาโควต้าเอเชียอยู่แล้วเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะต่อสัญญากับนักกีฬาคนเดิมของตัวเองได้หนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งสองทีมที่แจ้งความจำนงนะ เรียกว่าต้องการที่จะต่อสัญญากับนักกีฬาคนเดิมโควต้าเอเชียของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็คือฮุนไดฮิลสเตทนะครับทีมของวิภาวีศรีทองนะครับดาวตบสาวไทยของเราซึ่งก็น้องวิภาวีเนี่ยก็ลงเล่นให้กับทีมฮุนไดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะเข้าไปเติมเต็มให้กับทีมจนกระทั่งสามารถพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้ทางฮุนไดก็เลยต่อสัญญากับวิภาวีไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งก็มีประเด็นน่าสนใจก็คือตรงที่เรื่องของเงินนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนักกีฬาโควต้าเอเชียได้รับเงินค่าจ้างเนี่ยหนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าเยอะนะฮะแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยนักกีฬาที่ได้ลงเล่นในปีแรกจะเพิ่มมาเป็นแสนสองก็ประมาณสี่ล้านกว่าบาทนะครับผมแต่ว่าถ้าได้เล่นต่อในฤดูกาลที่สองเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ค่อนข้างสูงนะรวมเป็นเงินไทยประมาณ ห้าล้านห้าแสน บาทนั่นเองรับเละเลยนะฮะสำหรับทางด้านของวิภาวีในฤดูกาลนี้ส่วนหนึ่งทีมที่เขาจะต่อสัญญากับนักกีฬานั่นก็คือทีมจองกวันจังเรสปาร์คนะครับผมผมว่าชื่อเมื่อก่อนนี่ก็คือ เค จี ซี แทจอนนะฮะต่อสัญญากับเมกาวาติฮังเกสตี้นะครับดาวตบทีมชาติอินโดนีเซียนะน้องเมกานะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไปอยู่กับทีมโค้ชด่วนในอินโดนีเซียบ้านเกิดไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวดูกันน่าจะกลับมาใหม่แล้วก็ว่าทีมที่มีสิทธิ์เลือกทีมที่มีสิทธิ์รับตัวนักกีฬาเนี่ยมีกันทั้งหมดห้าทีมด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วย Pepper Saving Bank ไอ บี เค Altos นะครับกิมชอนไฮพาส ฮิงกุกไลท์พิงสไปเดอร์แล้วก็ จี เอส Caltex Zone นะครับซึ่งนักกีฬาไทยของเราเนี่ยผมก็คิดในใจผมก็มองว่าจะมีใครมีโอกาสหรือเปล่าแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยลีกเกาหลีนะฮะสโมสรเกาหลีทั้งห้าทีมเนี่ยไม่มีทีมไหนเลือกนักกีฬาไทยเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเขาเน้นรูปร่างส่วนสูงไว้ก่อนเลยนะโดยทีม Pepper Saving Bank เนี่ยเลือกจางอยู่นะครับบอลเร็วจากจีนนะครับเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตร ไอ บี เค Outpost นะครับก็เลือกเฉินซินถงนะครับผมมือเซตนะซึ่งก็น่าจะไปแทนตำแหน่งของพรพันธ์แหละนะครับร่างส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะต่อมานะครับนั่นก็คือทีมกิมชอนไฮพาสนะครับเลือกยูเนสกาบาซิซ่าโรเบอร์นะครับดาวตบจากคาซัคสถานในตำแหน่งหัวเสาเจ้าตัวเนี่ยรูปร่างส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรขณะที่ฮึงกุกไลท์พิงสไปเดอร์นะครับรองแชมป์นะครับเลือกทางด้านของหวงลุยเล่ย บอลเร็วจากจีนเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซนติเมตรอายุยี่สิบแปดปีไปร่วมทีมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับนั่นก็คือ จี เอส Caltex Seoul นะฮะเลือกสเตฟานีวีเลอร์นักตบที่มีสัญชาติออสเตรเลียแล้วก็สัญชาติเยอรมนีนะครับเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรในตำแหน่งหัวเสาเข้ามาร่วมทีมก็เท่ากับว่าห้าทีมในปีนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นรูปร่างส่วนสูงไว้ก่อนเนาะคือในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าแต่ละทีมนี้เขาก็เลือก ตัวผู้เล่นนั้นที่รูปร่างไว้ก่อนแล้วก็จีนนี่ไปกันสามคนเลยแล้วก็มีคาซัคสถานรวมไปถึงออสเตรเลียอีกหนึ่งคนผลการคัดเลือกตัวนะครับหรือว่าการรับตัวนักกีฬาของลีกเกาหลีในฤดูกาลนี้เท่ากับว่าในซีซั่นหน้านะครับวอลเลย์บอลโควีลีกของเกาหลีเนี่ยจะมีนักกีฬาไทยจากที่เราเคยมีเต็มที่สี่คนนะครับฤดูกาลหน้าจะเหลือเพียงแค่คนเดียวนั่นคือวิภาวีศรีทองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรายชื่อนักกีฬาที่อยู่ใน tryout นะครับทั้งหมดยี่สิบเก้าคนเนี่ยแต่ละสโมสรเนี่ยสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับในทั้งฤดูกาลถ้าผมไม่แน่ใจว่าได้ครั้งหรือสองครั้งนี่แหละนะครับเพราะอย่างที่เราเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยอย่างดารินปิ่นสุวรรณก็ย้ายไปเล่นให้กับลีกเกาหลีเมื่อช่วงท้ายฤดูกาลนะเปลี่ยนไปแทนที่ผู้เล่นเก่านะรวมไปถึงทีมฮึงกุกก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นต่างชาติด้วยก็เลยทำให้ผู้เล่นของไทยหกคนที่ไม่ได้ถูกเลือกในรอบนี้เนี่ยพูดถึงก็ยังมีโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมในลีกเกาหลีนะในซีซั่นหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าแต่ละทีมถ้าเกิดเขามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาอาจจะมองมาที่นักกีฬาไทยก็ได้นะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะก็ถือว่ายังไม่หมดโอกาสซะทีเดียวนะก็ยังพอมีลุ้นในช่วงการแข่งขันระหว่างฤดูกาลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรับตัวนักกีฬาของลีกเกาหลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ในโควต้าเอเชียนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีโควต้าเอเชียของทีมชายแต่ว่าทีมชายปีนี้ไม่มีนักกีฬาไทยนะปีที่แล้วยังมีอมรเทพไปร่วมคัดตัวด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราวอลเลย์ของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ